สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูความดกความงามของต้นมะนาวในเข่งกันนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตใกล้ๆ ช่วงนี้ก็เป็นหน้ามะนาวออกผลนะคะ ก็คือออกเยอะมากๆ ดกมากๆ นี่นะคะ ก็เป็นมะนาวที่ออกผลจากต้นเข่งกันนะคะ ข้อดีในการปลูกในเข่งก็อย่างที่ Tangmo บอกนะคะ ก็คือประหยัดเนื้อที่ อย่างเนื้อที่เราไม่มากนะคะ เราก็สามารถปลูกเป็นทิวแถวแบบนี้นะคะ วางบนพื้นปูนที่บ้านของเรา ส่วนวิธีการที่ทำให้ดกก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ยอากาศแล้วก็แสงแดดน้ำต่างๆนะคะ ก็เป็นส่วนประกอบ อย่างมะนาวนี่ชอบแสงแดดมากๆ แดด 100% นะคะ เพื่อที่จะทำให้ผลของเขาดก ถึงพื้นที่เราจะคับแคบแต่ว่าการเลี้ยงดูของเราเราก็จะต้องโดนแสงนะคะ เรื่องแสงก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเข่ง วิธีการยืดอายุเข่งนะคะ ก็คือเวลาเราลงปลูกเราก็ใช้นี่ เห็นไหมคะ อันนี้เมื่อเราปลูกไปนานๆก็จะเป็นปุ๋ย ก็คือกระสอบป่าน กระสอบป่านนอกจากการดินไหลนะคะ ก็จะยังยืดอายุเข่งให้มีอายุยืนด้วยนะคะ เพราะว่าความชื้นที่อยู่จากกระสอบป่านก็จะทำให้ความร้อนมาถ่ายเทที่พลาสติกได้น้อยลง ก็จะทำให้อายุของเข่งเรายืดขึ้น และนอกจากการปลูกมะนาวในเข่งให้เกิดประโยชน์แล้วนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของการที่เราสามารถปลูกพืชแซมได้ วันนี้ Tangmo ก็จะมาพูดถึงพืชแซมนะคะ ก็คือผักชีใบเลื่อย ที่เราปลูกตามซอกนะคะ เราก็สามารถทิ่มตามซอกของเข่งนะคะ อย่างเข่งนี้เราก็ปลูกแซมไว้ตามซอก ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่เราสามารถปลูกต้นไม้อื่นๆ ระหว่างที่ปลูกมะนาวในเข่งได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์หลายต่อนะคะ ที่เราปลูกต้นไม้ในเข่ง แล้วพืชบางชนิดก็สามารถแพะพิงอาศัยในเข่งที่เราปลูกต้นไม้ด้วยนอกเหนือจากมะนาวนะคะ อันนี้ก็เป็นความดกใต้ต้น อย่างตัวนี้ก็ดกมากๆนะคะ นี่ ก็ถ้าเรานึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเราจะปลูกมะนาวที่ไหนดี เราก็อย่าลืมนึกถึงการปลูกในเข่งกันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมค่ะ